สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนทำนมสดปีโป้นะคะ อุปกรณ์ก็จะมี ตามภาพนี้เลยนะคะ มีไม่กี่อย่างเองสำหรับคุณแม่ที่จะทำให้น้องๆทานนะคะ ก็จะมีนมข้นหวานนะคะ มีนมข้นจืดนะคะ มีปีโป้นะคะ แล้วก็นมโรงเรียนนะคะ นะ
นะ
อ่าแล้วก็
อยาก
ใส่นมนิดหน่อยหนึ่งช้อนนะลูก
หนึ่งช้อน
ครับนมข้น
ทำไม นมข้น หวาน
ว้าว
พอแล้ว
อืม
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 อ่า
อุ้ย
อุ้ย ใส่ปีโป้
ใส่อันนี้ก่อน
นี่คืออะไรอ่ะแม่
นมนมที่ ใส่ไอติมอ่ะเทน้องเทเทลง ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะอีกสองช้อน เอาวางลง ปึ๊บน้องถือ
พอแล้ว
อ่ะเท อ่ะใส่อีกวางลง
พอแล้ว
อ่าเทลง ไป อาปิโป้เทลงได้เลยตึ๊บ บีบลงเลยลูก อืม อืม อ่ะสีแดงใส่อ่า บีบสองมือครับ อ่าเสร็จแล้วนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะใส่นมโรงเรียนลงไป อ่าเดี๋ยวแม่จะแกะให้น้องก่อน เทได้เลยครับต่อไป อ่าเทได้อีก อืมพอแล้วครับพอพอก่อน อ่าแล้วน้องคนทีนี้คน
มองไม่เห็นปีโป้
อร่อยไหมครับ
อะไรครับ
อันนี้น้องจะทานให้ดูนะคะเอาปีโป้ตักอับตักปีโป้ อ้ามอากินนมด้วยลูกกินนมด้วย ยกยกยกนมขึ้นกินด้วย อืม โชว์ อ่า ปีโป้ทำได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ ก็จะเป็น นมโรงเรียนจากนมโรงเรียนเรา นะคะ ก็นม นมข้น แต่เราจะใส่ให้น้องนิดเดียว กระบอกแล้วก็คนนะ เด็กๆที่บ้านชอบนะคะ อืมอืม เงยหน้าบอกท่านผู้ชมหน่อยอืมอร่อย
ปากขาว
ปากขาวเลย เป็นรสชาติยังไงอร่อยไหม
อร่อย
อืมเอากินน้ำกินนมด้วย อืมไอด้วย อืมเอายกยกยกนมกินเลย อืม
เรื่องของทรยศ ลองคิดถึงการฆ่าเหยียนลู่คิด บางทีเราอาจจะพบว่าเรื่องนี้ไม่มีปีศาจ แต่เป็นผลงานของ
ค่ะ
แล้วใส่นมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
สำหรับใครที่ไม่ชอบ
ก็จะคนคน
ทานในแก้วนะคะ หรือจะใส่เป็นขวดให้น้องเลยก็ได้นะคะ
เอาตัวเองมากนะลูก
ชงเสร็จแล้วคือ
คน
คลิปนี้แม่ทำให้ดูสองแบบนะคะ จะทานแบบแก้วก็ได้ค่ะ
อืมแม่ชิมได้ไหม
ชงเสร็จแล้วก็ใส่ขวดนะคะ
อืม
ให้น้องใช้หลอดที่มันเป็นหลอดใหญ่หน่อยแล้วก็ดูดได้นะคะนี่เทลงไปเลยค่ะ
ปึ๊บ เห็นไหม
ตามภาพที่แม่ทำให้ดูเลยนะคะ
ก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ
ก็จะทำได้สองแบบนะคะ
เดี๋ยวพี่ก้ามาก็ค่อยทำอ่ะพอ
ทานให้สนุกได้เลยค่ะ
เดี๋ยวน้องจะกินให้ดูอ่ะ ยก กระดก อาชิม ยก อืมอร่อยไหม อ่ะเยี่ยมก่อน เยี่ยม นมนมอะไรครับ
นม
นมสดปีโป้
นมสดปีโป้
ปีโป้ สีอะไรบ้าง
ให้ปู่กินคำได้ไหมลูก
อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
ย ไปเจอกันใหม่นะคะ
ครับ
ให้ปู่กิน